นี่ครับผมแถวอยุธยาคือว่าเดินเลาะขนาดทางก็จะเตี้ยนๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับจะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็จะมีขุยประมาณนี้เลยครับเนี่ย เปลี่ยนลวดใหม่ แมวลากมานะผมเริ่ม ลากมาจากตรงนู้นนู่นครับ ผลงานบ่วงเมื่อกี้นะครับผม <laughs> นี่ฮะหนูท้องขาวบอกแล้วใครดักก็ได้กินครับผมมันเป็นหนูที่ดักง่ายด้วยผม25 คัน 30 คันนะครับผม11ตัวครึ่งนะครับผม30 คัน ดักง่ายครับผมหนูท้องขาว ก็สวัสดีกันตอนเย็นนะครับผม <laughs> วันนี้อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผมเนี่ยหลังหมู่บ้านผมนี่ครับผม เกี่ยวมาแล้วครับผมทุ่งนี่ฮะ ไปครับเดี๋ยวไปเดินใส่หนูท้องขาวนะผม นี่ อาวุธมาแล้วผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปลุยครับเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับผม นี่ เดี๋ยวจะไปคันนี้ครับคันกลางจอนะผมตึ๊ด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 เดินไปนู่นนะครับ เดินไปสุดชายป่าตรงนั้นนะครับผมไปฮะลุย รอยขุดวันนี้นะครับผมเนี่ย นี่ต้นหญ้าไม่เหี่ยวแล้วเนี่ย แถวนี้ก็ขุดหนูกันนะครับผมเนี่ยหลังบ้านผมเนี่ย นี่ผมดูรากหญ้านะ นี่ครับผม แมวลากบ่วงผมมานี่แล้ว ใช่ไหม ว่า พี่ว่าพี่ปัก3 คัน ใช่ไหม ลากมานี่เลยนะ
อืม
เอาที่สบายใจ
ใช้ไม่ได้เลยด้วย
<laughs> เปลี่ยนลวดใหม่ แมวลากมานะผมเริ่ม ลากมาจากตรงนู้นนู่นครับนะ เมื่อกี้ยังคุยกันนอกอยู่แล้วแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูแล้ว <laughs> บอกให้พี่ปัก3 คันพี่จำได้
เหี้ยมันกินอันนี้
เดี๋ยวเดินไปดูต่อ โดนมั่งไหม เงียบแล้วผม ใช่แล้ว แต่ก็พอได้กินนะครับผม นี่นะครับผมผลงานบ่วงนะครับหนูท้องขาวนะครับดักง่ายๆนะผมใครดักก็ได้กินครับผมเนี่ย ตัวปุ๊กๆนะครับผม แบตหมดเลยครับผม เนี่ยมันเป็นหนูที่ดักง่ายครับเซอร์ซามาได้ติดตัวนะ แล้วก็แมวกินไปอีกนะครับผม แมวมันกวนนะนี่ดักอยู่หลังบ้านนะครับผมดัก มาเย็นนี้นะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เช้านะผมว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะฮะสำหรับสายบ่วงนะฮะ ทำหนูแป๊บนะผม ตั้งน้ำรอแล้วผม สวัสดีกันตอนเช้านะผมวันนี้ เดี๋ยวพามาเก็บบ่วงนะผม ไม่โดนนะครับ เมื่อคืนนี้โดนไปหลายตัวนะครับเนี่ย เมื่อคืนนี้โดนทิวนู้นครับเยอะเลยแล้วแมวก็เล่นไปแต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ถ่ายนะผม แบตโทรศัพท์มันหมดนะ หนูเสือซาผม <laughs> ดักง่ายครับผมหนูท้องขาว ยิ่งเป็นแถวตามอยุธยาตามอะไรนะผมหนูทางนี่แบบเดินเนี่ยเราเดินหัวคะนานี่ทางให้เต็มหมดครับ ยิ่งคันนี่ใหญ่อย่างงี้นะเนี่ย โอ้เยอะ อันนี้อยู่หลังบ้านผมนะอยู่ปทุมนะครับมันไม่ค่อยมีหนูนะผม เนี่ยฮะจะเป็นแถวอยุธยานี่เนี่ยเดินทิ่มเดินทิ่มเดินทิ่มครับ หนูที่ดักง่ายที่สุดแล้วครับผม <laughs> เสือซาครับหนูน้องขาวนะ เนี่ยยิงเกี่ยวข้าวใหม่อย่างนี้นี่แหวกสางเข้าหลอกเขานี่ครับวิ่งยังติดเลยครับผม ต้องมาเดินหาทางหาอะไรครับ เนี่ย เดินเดินเดินไปในทางนี่มันจะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเต็มหมดครับ ไหนครับนู่นเดี๋ยวไปดูกันครับไกลๆเมื่อกี้เก็บมันหลังไม่โดน เดี๋ยวถึงจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับผมห้อยคออยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแถวอยุธยานะผมบอกเลยเนี่ยทางมันเต็มหมดครับอันนี้มาเย็นนี่ผมแหวกหลอกเขานะครับเนี่ย แหวกทางนะครับยี่ผมเปิดทางแล้วเนี่ยเปิดทางหลอกนะครับ ยังโดนนะครับผม <laughs> นี่ฮะ มันเซอร์ซาครับไอ้หนูพวกนี้ เนี่ยแหวกทางหลอกๆครับเดี๋ยวถ้าเป็นแถวอยุธยานี่ไม่เหลือนะครับเนี่ย ข้างหน้าโดนลงมัน ข้างหน้าสามหลังนี่ไม่โดนครับผมแล้วก็เดี๋ยวมี จุดตรงนู้นนะแล้วก็ตรงนู้นนะครับดักไม้ขีดคันแล้วครับผม นี่ฮะ เนี่ยผมทำทางหลอกแล้วเนี่ย ดูสร้างข้าวรถเกี่ยวเขาทับหมดนะ ก็แหวกหลอกมันอย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้มันนอนแองแมงยังไงครับเนี่ย นกหรือหมาหรืออะไรมันมาขย่ำเขาเนี่ย เมื่อคืนก็แมวเล่นเป็น2ตัวนะผม มาแล้วครับผมแต้ม2ฮะ นู่นทำท่ายางตึงๆครับนะเดี๋ยวไปดู ถ้ายังวงพัน ดักห่างนะผม โหลดไหมนะโอ้ยเรียบร้อยครับผมเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม เช้ามาบางตัวครับผม เมื่อคืนได้ไป8ตัวครึ่งครับผมอุ้ยนี่ตึงเปี้ยเลย ฮะ ตึงยังไงอะไรยังไง มันคืออย่าง เอาติดในรูเลยครับผม <laughs> เอา เอา เฮ้ย เราก็นึกว่าติด ปะโถ โอ้โหเห็นยางวงตึงเปี้ยครับเข้าไปในรูแล้วผม โอ้ย ปะโถ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้หลอกกันครับ หนูหลอก <laughs> โอ้โหนึกว่าอะไรนะครับยังวงนี่ตึงดึงเข้าไปในรูเลยครับผม <laughs> ฮะหลอกหลอกก็ได้ เนี่ยครับทำทางหลอกครับเนี่ย จะเป็นแถวอยุธยาไม่เหลือแล้วครับเนี่ยเกี่ยวเข้าไหม แถวนี้ก็ขุดหนูครับผม เพราะเมื่อคืนติดหลายตัวนะ เช้ามาเงียบๆไปแล้วผม <coughs> เนี่ยเหลือข้างหน้าติดกลุ่ม เดี๋ยวถ้าติดเดี๋ยวจะทลายให้ดูนะครับผม ก็เนี่ยผมจะบอกนะครับผมว่าแถวอยุธยาเป็นไงครับนี่ครับมันจะเป็นทางอย่างนี้นะครับผมเนี่ยมีทางมีขุยมีทางมีขุยนะครับผมเนี่ย ครับผม เนี่ยจะเป็นคะน้าแถวอยุธยานะ โอ้โหอย่างนี้นะครับเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องเก่งครับผม <laughs> แต่ดักหนูท้องขาวเนี่ย แต่ตรงนี้ก็มีแค่จุดเดียวนะครับเนี่ย นาทั้งทุ่งเนี่ยที่ผมเดินดูเมื่อวานนะครับ เนี่ยที่ผมอยู่นะครับปทุมนะครับผมเนี่ยมีอยู่จุดเดียวเนี่ยเมื่อคืนก็ติดหลายตัวตรงเนี้ย นี่ครับผมแถวอยุธยาคือว่าเดินเลาะคะน้าทางก็จะเตี้ยนๆอย่างนี้เลยครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับจะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็จะมีขุยประมาณนี้เลยครับเนี่ย หนูท้องขาวบอกเลยครับหนูที่ว่าดักง่ายมากครับไม่ต้องไปเดินป่ารกแล้วเนี่ย แค่รู้หลักนะเห็นคันใหญ่ๆเดินดูได้เลยครับเนี่ยมีทางวิ่งแน่นอนครับผม
อันนี้ก็ต้อง
ดูด้วยนะครับว่าเราไปดักก่อนหรือดักทีหลังเขา ก็มีแค่นั้นนะครับผมแต่เราไปดักก่อนแนนรับรองยังไงก็รวยครับผมหนูอยุธยา ส่วนมากเราจะไปก็จะไปซ้ำเขาครับแต่ขนาดผมไปซ้ำเนี่ยผมก็ยังได้ตลอดนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะทางหนูที่อยุธยา หนูถ้าเป็นหนูท้องขาวนะครับผมแต่เป็นหนูพุก <laughs> ก็จะอยู่ในป่าก็อธิบายยากนิดนึงนะผม <laughs> เนี่ยแต่จะเป็นหนูท้องขาวเนี่ย เดินเลาะๆง่ายๆครับอย่างนี้เลยครับเนี่ย ผมเอาไปดักเลยผมไม่มีเยอะเลยครับเต็มที่ก็100ก็คัน200คันไปแล้วเที่ยวนะครับถ้าจะไปดักหนูท้องขาวจริงๆนะผมก็จะบ่วงไปดักนะ <coughs> แล้วส่วนมากไม่ค่อยได้ดักครับผม <laughs> แหมเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมเดี๋ยวผมจะติด เอามาครับเดี๋ยวจะสรุปให้ดูนะผมว่าได้กี่ตัวนะฮะ นี่ใส่ไปนี่ กี่คันแล้วเนี่ย เยอะอยู่เนี่ย5 10 15 20 25 คัน 30 คันนะครับผม เช้านี้30หลังนะผมแล้วก็เมื่อคืนนะฮะ ดูนะครับ เมื่อคืนนี้ได้ไป8ตัวครึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับเนี่ย9 9 10 11 11ตัวครึ่งนะครับผม30คัน ดักง่ายครับผมหนูท้องขาว <laughs> เนี่ย ถ้าใครจะไปดักนะครับผมบอกแล้วแถวอยุธยานะครับผมทางหาง่ายมากครับผมเนี่ยเดินเนี่ยล้อคันนาคันใหญ่อย่างนี้นะผมเนี่ยคันที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เดินทิวดูช้าๆครับผม <laughs> ไปนะครับผมมีทุกทุ่งครับผม มันมีทุกทุ่งจริงครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดวงนะผมว่าเราจะไปใส่ก่อนหรือใส่ที่หลังเขาเท่านั้นนะครับผมถ้าไปใส่ที่หลังก็มันก็จะบางตัวหน่อยครับแต่จะใส่คนแรกนะเจ้าแรกในทุ่งของอยุธยานะผมบอกเลย ถ้าใส่สัก อย่างสมมติอย่างผมไม่ใส่เนี่ยเป็น100 กว่าคัน200 กว่าคันนะครับโอ้โห เดินรอบเดียวก็พอแล้วผมนั่งทำหนูไปก็เช้าอีกทีก็กลับบ้านได้ครับผม <laughs> ได้เยอะแน่นอนครับได้เยอะจริงๆแล้วทางนี่เดินหาโคตรง่ายครับผมบอกเลย หนูที่ดักง่ายที่สุดแล้วครับผมหนูทองขาวเนี่ย <coughs> เนี่ย ผมก็ว่าจะไปดัก หลายเที่ยวครับไม่มีเวลาสักทีเลยไม่ว่างฮะ แต่กินอร่อยนะผม หนูทองขาว <laughs> ทำไมบอกหนูท้องขาวกินอร่อยทำไมชอบดักหนูพุก <laughs> มันก็กินเหมือนกันครับ แต่หนูท้องขาวนี่มันต้องผัดนะครับผมถ้าผัดเผ็ดอย่างเดียวเนี่ยจะอร่อยมันเอาไว้สำหรับผัดเผ็ดนะครับผม แต่ถ้าเป็นหนูพุกนี่ผมจะเอามาแกงอะไรหลายๆอย่างครับทำอาหารหลายเมนูครับผม เนื้อมัน นุ่มกว่ากันครับ <laughs> สำหรับเมนูอื่นนะแต่ถ้าเป็นผัดเผ็ดผัดกะเพราอะไรเงี้ยสู้หนูท้องขาวไม่ได้ครับผม เพราะหนูพุกกระดูกมันแข็งครับตัวใหญ่อย่างที่ผมดักมานะไปฮะเดี๋ยวล่ำลากันเลยครับผมหมดจะพูดมาก <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ